สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูการตีบอสอสูรของ ID คุณอาร์ตนะครับว่า ID นี้เนี่ยสามารถทำ damage กับบอสอสูรได้เท่าไหร่นะครับแล้วใช้ทีมอะไรในการตีนะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับทีมที่จะตีนั่นก็คือ1ก็แน่นอนครับเป็นมุซันนะแล้วก็คานาโอะนะสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วตัวเสริมเนี่ยจะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับ1ก็คืออยู่ในส่วนของเทนงูนะเทนงูตัวนี้ damage แรงนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ True Damage นะที่สามารถทะลุทะลวงนะไม่สนป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะสามารถทำ damage ได้ดีมากๆนะเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเช่นในส่วนของมูซันเนี่ยในส่วนของ True Damage แรงมากๆนะครับคานาโอะก็สามารถเพิ่ม damage ให้คานาโอะได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ เนซึโกะนะเนซึโกะตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีนะให้กับทีมนะครับแล้วในส่วนของ มุก ในส่วนของเอ็นมุตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ศัตรูอ่อนแอ 50% นะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับแล้วทันจูโร่ก็เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับก็คือผมมาลองมาหลายๆตัวแล้วนะก็ทีมนี้เนี่ยทำ damage ได้ดีมากๆเลยสำหรับการตีบอสอสูรลุยตัวนี้นะครับซึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะว่าในส่วนของแต่ละตัวเนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับตัวละครนะ สำหรับมุซันเนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัวโหดอีกตัวหนึ่งนะครับก็ เป็น แต่น่าเสียดายนะครับถ้าหากว่ามีชุดเซตของมุซันเฉพาะตรงนี้เนี่ยสามารถรีได้เนี่ยก็จะถือว่าดีมากๆนะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่สามารถรีเซตเฉพาะของมุซันได้ก็บอกผมหน่อยในคอมเมนต์นะว่าสามารถรีได้แล้วนะผมจะไปรีให้ได้ของมุซันนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของ ในส่วนตอนนี้มันได้เยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะมาใส่อันนี้นะครับแล้วก็สำหรับมุซันเนี่ยนะครับก็ SP ล้วนไปเลยนะครับเพราะพลังในส่วนของเลือดเนี่ยก็ทำให้ตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของหมวกของเขาเองนะก็คืออาวุธประจำตัวของเขาเองนะครับตรงนี้นะแล้วก็ จัดในส่วนของการตื่นก็คือเลือดนะครับเลือดล้วนแล้วก็อันนี้คือรักษาตัวเองนะครับแล้วก็อันนี้คือเพิ่ม พลังโจมตีไปเรื่อยนะรักษาตัวเองของเขาไปรักษาตัวเองไปทุกรอบนะทำให้มุซันถึกขึ้นนะครับนี่นะฮะแต่ว่านะตอนนี้เนี่ยควรที่จะเลือกอันนี้หรือเปล่านี่นะ โจมตีไปเลยนะครับอาจจะทำให้ ความแรงของมุซันมากขึ้นนะครับไม่ต้องสนใจคิวตัวเองละสนใจพลังโจมตีไปเลยนะครับสำหรับเคนโดก็อัพเต็ม max นะครับก็คือ200ทั้งคู่นะในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับก็ แฟชั่นนะมันจะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตี10นะครับแล้วก็เลือด10นะครับตรงนี้แล้วก็ rune เนี่ยนะ เน้นในส่วนของเลือดเน้นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะสุขภาพเนี่ยก็ อัดไปเต็มๆเลยนะครับ ให้ได้ up สุขภาพนะครับ ในส่วนของค่าพลังพื้นฐานตรงสถิติพื้นฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับในส่วนของเลือดมูซันเนี่ยต้องอัพให้อย่างน้อยเนี่ยนะก็อัพไป1ขั้น2ขั้นก็ได้นะ เพื่อที่จะให้ค่ามูซันแรงขึ้นนะครับ โอเคครับ ตัว damage ตัวแรกเนี่ยบอกไปแล้วนะมีอะไรบ้างนะ damage ตัวที่ 2 คือคานาโอะนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะคานาโอะก็ใส่ชุดประจำตัวของเขาไปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เต็มที่นะสำหรับในส่วนของ artifact เนาะก็คือใส่ไปนะได้ความแรงเน้นๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องรางก็จู่โจมกับเบรกเกราะนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะนี่นะตื่นก็แน่นอนครับโจมตีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ลดความเสียหาย 15% นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ damage เนาะแล้วก็อันนี้ก็แน่นอนครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 3%เท่ากับจำนวนฮีโร่ที่รอดชีวิตนะครับ ตรงนี้เนี่ย 3%เนี่ย6ตัวนะ 6 3 24 ใช่ไหม เฮ้ย6 3 18 6 18พูดผิด 18%นะทุก turn เนี่ยได้พลังเยอะนะตรงนี้นะ แล้วก็เคนโดแน่นอนครับ 200 ทั้งคู่ด้วยกันนะ แล้วก็มีในส่วนของนี่ฮะ แฟชั่นเนาะได้ในส่วนของพลังโจมตี 10%เมื่อเพิ่ม damage นะครับ และแน่นอนนะ rune เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการโจมตีนะและทำลายเกราะเป็น rune เทพนะครับ ใส่ 4 ชิ้นเนี่ยก็จะได้ความสามารถโจมตี 15%แล้วทำลายเกราะอีก 35%นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือโจมตีนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ ก็นะแล้วก็ในส่วนของเลือดนะมูซันก็เหมือนเดิมนะก็อัพไปเต็มที่นะ สองขั้นนะสองขั้นของคานาโอะนะก็ เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีทั้งคู่นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับ damage นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวนะ ก็ใส่ปกตินะ ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ก็ใส่เพื่อ อะไรครับ เพื่อที่จะให้มันถึกนะ เพื่อให้มันอยู่ได้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับตัว sup เนอะก็ทำให้ถึกขึ้นนะเลือดอะไรพวกนี้รักษาตัวเองลดความเสียหายนะเคนโดก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะนะ อัพเลือดอัพอะไรนะในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของทันจูโร่นะครับ ต่อมาเทนงูนะทางเทนงูตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ ก็ อัพ damage นิดนึงนะในส่วนของเบรกเกราะในส่วนของเคียวเลือดนะเคียวเลือดตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็อาจจะไปเพิ่มนิดนึงเนาะนะอาจจะใส่ แค่2ดาวก็พอนะ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับฮังเทงูนะครับ ก็ ใส่ในส่วนของ โจมตีหมดไปเลยนะครับของฮังเทงูแล้วก็เลือดมูซันก็ไม่ใส่อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว sup แล้วกันนะสำหรับฮังเทงูนะครับ ไม่ได้ตีแรงมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเอ็นหมูนะเอ็นหมูตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะก็ใส่ให้ถึกขึ้นแค่นั้นเองนะให้มันยืนอยู่ได้นะครับก็10 ดาวเท่านั้นเองนะครับแล้วต่อมาก็ เนซึโกะนะเนซึโกะผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็ทำให้มันถึกนะก็คือใส่นี้ไปนะลดความเสียหายไปให้มันอยู่ถึกขึ้นนะในส่วนตรงนี้นะครับก็โอเคครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมาตีให้เพื่อนได้ดูกันนะว่าตัวไหนตีแบบไหนนะก็มาดูกันเลยนะครับว่าสำหรับตีครั้งแรกเนี่ยนะสำหรับการตีนะว่า damage ที่ทำได้จะเท่าไหร่นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะในส่วนของตรงนี้นะผมกำลังก็พอๆกันนะสำหรับในส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาตีเพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่าจะให้เลือกในส่วนของเลนโงคุปีศาจแล้วก็ในส่วนของ เซนอะไรนะ เซนสายฟ้านะเซนสายฟ้านะตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบ damage ให้เพื่อนให้ดูกันนะเพราะว่า2ตัวนี้ก็ทำ damage ได้ดีเหมือนกันนะฮะสำหรับเซนนะก็ เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนใส่ชุดเซตตัวเองนะครับแล้วก็อาวุธประจำตัวเนาะแล้วก็ อันเนี้ยเน้นความเสียหายศักดิ์สิทธิ์คือ true damage เนาะในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับเซนิสึเนาะแล้วก็ ตื่นนะก็ เหมือนเดินกับคานาโอะเนาะคล้ายคานาโอะเหมือนคานาโอะเลยนะครับก็โจมตีแล้วก็เพิ่ม turn เพิ่มโจมตีตัวเองนะเคนโดแน่นอนครับ200นะครับแล้วก็ในส่วนของแฟชั่นนะก็ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์นะก็เพิ่มมานะครับแล้วก็ rune ก็ โจมตีล้วนนะครับแต่ว่าในส่วนของเลือดปีศาจเนี่ยผมมองว่าในส่วนของคานาโอะเนี่ยมันครบเครื่องมากกว่านะมันตีเหมือนกับ PVP ได้ดีนะผมก็เลยย้ายไปให้กับคานาโอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว damage ตัวก็เป็นในส่วนของนี่เรนโงคุปีศาจนะก็เหมือนเดิมนะก็ใช้เหมือนเดิมนะใช้เหมือนกันนะในส่วนตรงนี้นะครับก็แต่เรนปีศาจผมก็ไม่ได้นั่นมากนะแต่ว่าพลังโจมตีก็200นะครับแล้ว rune ก็ dot นะ dot มานะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแต่ว่าในส่วนของเล่มปีศาจเนี่ยน่าจะน้อยนะเพราะว่าไม่มีอาวุธประจำตัวด้วยไม่มีเซตประจำตัวนะครับแต่ว่าเรามาดู damage นิดนึงนะว่า damage มันเท่าไหร่นะครับโอเคตอนแรกเลยนะผมใส่ในส่วนของเทนงูไปนะครับมาเรามาดูกันนะว่าเทนงูเนี่ยจะ ทำ damage ได้มากแค่ไหนเนี่ยมาดูอันแรกเลยนะครับสำหรับเทนงูเนาะ ประมาณ29 ล้านนะครับสำหรับ damage เนี่ยก็คือในส่วนของคานาโอะเนี่ยแน่นอนครับนำแน่นอนครับแล้วก็รองมาก็คือมุซันนะแล้วอีก4ตัวเนี่ยนะก็เป็น sub damage นะครับตรงนี้เนาะนะฮะเรามาดูต่อนะครับในส่วนตรงนี้นะนี่29 ล้านนะตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะใส่เซนิสึไปนะอาจจะแรงนิดนึงนะแต่ผมมองว่ามันแกว่งนะมันก็ไม่ได้อะไรมากเนาะนะเรามาดูกันนะสำหรับการใส่เซนิสึไปนะว่า พลังเนี่ยนะการโจมตีเขาเรียกนะ damage ที่ทำได้จะเท่าไหร่นะสำหรับเซนิสึนะครับ ก็พอๆกันนะก็เซนิสึก็ทำได้ไม่ค่อยเยอะนะก็คือ ในส่วนของคานาโอะเนี่ยก็ไม่เยอะเพราะว่าเราขาดในส่วนของการ buff ของในส่วนของเทนงูไปนะถ้าได้เทนงูมาเนี่ยในส่วนของคานาโอะก็ได้เยอะนะแต่ว่าเนี่ยมันได้เสริมมาจากในส่วนของเซนิสึนะครับเรามาดูในส่วนของ ตัวสุดท้ายเลยกันนะในส่วนตรงเนี้ยนะเดี๋ยวผมไปเพิ่มนิดนึงนะกันนะครับ เดี๋ยวใส่เซนิสึให้ไปนะในส่วนตรงนี้นะให้กับในส่วนของ เลนโงคุปีศาจนะครับมาดูกันนะว่าสำหรับเลนโงคุปีศาจเนี่ยครับก็ถ้าหากว่าได้อันนี้ไปนะ จะได้จะเท่าไหร่นะตีเท่าไหร่มาดูกันนะครับสำหรับเลนโงคุปีศาจนะ นี่ฮะก็ได้เยอะนะ ฮะมันแกว่งๆนะมันแกว่งนะก็โอเคนะสำหรับอันนี้นะแต่ว่าในส่วนของปีศาจนะจะเห็นได้ว่านะก็คือ มันจะได้ในส่วนของการค่า buff เนาะค่า buff ตรงนี้เนาะนี่ ก็คือได้พอๆกัน3ตัวนี้นะก็มาให้เพื่อนได้ดูกันแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเรโนคูเนี่ยมันได้เยอะกว่านะก็คืออย่างเช่นอย่างนี้ครับก็ ที่ผมบอกนะก็คืออย่างเช่นในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของค่าพลังนะเนาะนี่นะ ถ้าหากว่าผมใส่ในส่วนของ นี่ครับมันจะได้ตรงนี้เนี่ยนะในส่วนตรงนี้เนี่ย20พลังโจมตี20ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากผมใส่ในส่วนของ ใส่แทนเชนงูไปเนาะอันเนี้ย ในส่วนของเซนิสึเนี่ยมันจะได้แค่ ก็20เหมือนกันเนาะ20เหมือนกันก็โอเคครับก็พอๆกันเนาะก็คือ4ช่องก็พอๆกันนะก็โอเคครับก็ให้เพื่อนๆจะได้เห็น damage ที่ทำได้ในแต่ละครั้งของการตีบอสอสูรแล้วนะครับว่าเท่าไหร่นะก็คือรวมๆแล้วก็ได้ประมาณ 89,000 ถึง 90,000 เนาะ 90,000 ประมาณนี้นะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เหมือนกับ damage ที่ทำได้ในแต่ละรอบแล้วกันนะมันแกว่งนะว่าจะ critical หรือเปล่าหรือว่าจะยังไงนะแบบไหนนะมันขึ้นอยู่กับการ critical ในส่วนตรงนี้นะก็เรียบร้อยนะสำหรับการตีบอสนะบอสอสูรให้เพื่อนได้ดูกันนะว่าเอ้ยทำไม ID ของคุณอาร์ตถึงตีแรงจังมีเทคนิคอะไรบ้างนะวันนี้มาแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ